โอเคครับผมก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนคนที่ดูมานานแล้วยังไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมในฐานะที่เคยเป็นเอรันดอร์โนหนึ่งในอดีตมาก่อนนะครับจะมาสอนจะมาแนะนำเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับในการเล่นเอรันดอร์ออกของยังไงนะครับใช้ rune ยังไงนะครับพลังแฝงอะไรนะครับวิบวับยังไงใช้ skill combo นู่นนี่นั่นยังไงนะฮะวันนี้คลิปนี้จะสอนให้หมดเลยนะครับก็อยากให้ฟังแต่ต้นจนจบนะครับอย่างแรกเลยครับมาดูในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรวะไอเทมนะครับช่วงนี้นอนน้อยนอนไม่พอเนาะมาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับหลายคนคุ้นชินกับไอเทมเซตนี้นะครับจะเป็นไอเทมเขาเรียกว่าไอเทมสำหรับ มือใหม่เบื้องต้นจนถึงขั้น advance ก็ใช้เซตนี้ได้นะแต่ว่าผมจะมาแนะนำไอเทมรายชิ้นกันนะครับสำหรับเอรันดอร์ฟาร์มนะครับย้ำนะว่าสำหรับเอรันดอร์ฟาร์มเนี่ยไอเทมที่ผมแนะนำให้ออกนะครับจะเป็นธนูอยู่แล้วนะครับรองเท้าเนี่ยต้องดูสถานการณ์เช่นถ้าเราเจอซิลเจอเพนนะครับเจอคีล่าแล้วก็ตรงกลางเป็นพวก mage ต่างๆเนี่ยเป็น mage สองเนี่ยนะครับเปลี่ยนได้เลยครับเป็นรองเท้ากันซีซีครับผมแต่ถ้าเจอแบบพวกป่าโง่ๆ stun ไม่เยอะมากอะไรพวกนี้เราก็ยังเป็นรองเท้าตีเร็วได้นะแต่ถ้าแบบเจอพวก stun เยอะๆนะครับหรือว่าพวก mage เยอะๆเป็นรองเท้ากันซีซีเลยครับ <laughs> เพื่อชีวิตอันยืนยาวของเรานะครับแล้วก็ถ้าเราใช้เป็นรองเท้ากันซีซีปุ๊บเนี่ยไอเทมที่เราต้องเปลี่ยนอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับคือชิ้นที่สี่ครับชิ้นที่สี่เนี่ยรองเท้ากันซีซีแน่นอนว่า Slick Sting ไม่มีค่าละถ้าอยากตีเร็วก็ได้นะครับตีเร็วก็เปลี่ยนเป็น Ifrit Call นะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากตีเร็วแล้วนะครับอยากเร่ง damage ไปก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ Ball of Slaughter นะครับมาเร่งมาเร่งคีนะครับดูดเลือดแล้วก็เขาเรียกว่าสามารถกดดูดเลือดเพิ่มได้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนชิ้นนี้เป็นมุรามาสะก็ได้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดนะครับอันนี้คือเซตสำหรับพวกเจอ mage นะครับแต่ถ้าเจอ mage เยอะจัดๆเลยล่ะนะครับถ้าเจอแบบแบบที่ผมบอกเจอเพนเจอซิลล่ะนะครับถ้าจะให้เล่นดีนะถ้าจะให้ดีนะ ชิ้นที่สี่ออกเป็นทรอยครับกัน damage เวทนิดนึงนะครับกัน damage เวทนิดนึงแล้วค่อยนะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะครับเป็นอันนี้นะครับค่อยเปลี่ยนเป็นธนูดูดเลือดใหญ่นะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย damage มันยังไม่รุนแรงจุกกระเบยพอเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าจะเป็นออก Ifrit Call หรือว่าออกอะไรพวกนี้คือมันมันพลิกผันมันเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับสำหรับไอเทมเอรันดอร์นะครับแต่ว่าไอเทมเริ่มต้นนะครับไอเทมเริ่มต้น เซตนี้ก็ดีครับ เซตนี้ก็ดีครับไอเทมเริ่มต้นเนี่ยคือถามว่าออกออกรองเท้ากัน ซี ซี กับ Slick Sting ได้ไหมมันได้นะแต่ว่า passive มันจะทับกันนะครับสกิลติดตัว Wind Blade เนี่ยนะครับหลังจากติด cri จะต้านสถานะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รองเท้ากัน ซี ซี เนี่ยมันต้านสถานะอยู่แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่เราเอาของสองชิ้นนี้มารวมกันนะครับไม่ได้ทำให้คุณกันสถานะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้คุณกันสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วจะออกไปทำหอยหลอดวาซาบิเต้นแรปอะไรล่ะครับแต่ว่าคือถ้าถามว่าออกได้ไหมมันมันก็ได้นะครับคือมันเพิ่มอัตราคริที่เยอะกว่า Ifrit Claw ถ้าเรามาดูกันดีๆนะครับ Ifrit Claw เนี่ยเพิ่มความเร็วโจมตีสามสิบนะครับคริยี่สิบนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ห้านะครับแต่ในส่วนของ Slick Sting นะครับจะเพิ่มมากกว่าอย่างละห้าแล้วก็ข้างล่างเป็นสองนะครับก็คือความเร็วในการโจมตีสามสิบห้านะครับอัตราคริยี่สิบห้าแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มมาอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิดแต่ passive หรือว่าสกิลติดตัวของไอเทมชิ้นเนี้ยมันดีกว่าทำให้เราตีเร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เอรันดอร์เนี่ยตีโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความเร็วอันนี้ก็แล้วแต่แหละว่าเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอยากออกเป็นอันไหนกันอันนี้เพิ่งพูดเกี่ยวกับไอเทมเสร็จแล้วเนี่ยมาดูในส่วนของ rune กันก่อนครับ rune ต่อเลยนะ rune เนี่ยใช้ง่ายนะครับเราจะใช้เป็น Awake สิบ Spirit สิบนะครับแล้วก็ Dragon Claw สิบก็ได้นะครับอันนี้พูดก่อนนะว่าก็ได้นะครับแต่ rune ที่ผมใช้ผมใช้อะไรนะครับ rune ที่ผมใช้ผมใช้เป็น Rage นะครับผมใช้เป็น Rage สิบนะครับผมใช้เป็น Rage สิบเม็ดเลยนะครับสปิริตสิบ Dragon Claw สิบนะครับแต่ยังมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ถามว่าพี่ครับเจาะร้อยดีไหมเจาะร้อยไม่ดีฆ่าแม่งไปเลยนะครับแล้ว Rampage ดีไหม Rampage ก็ดีนะครับ Rampage ก็ดีถ้าคุณดวงดีต้นเกมมันจะพาคุณไปไกลเลยแหละนะครับ Rampage แต่ผมอาศัยสายสมดุลอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นสาย Rage Spirit Dragon Claw นะครับสาย Awake จะได้ต้นเกมจ๋าๆนะครับสาย Rage จะได้ต้นเกมกลางเกม late game ส่วนสาย Rampage เนี่ยก็ถ้าดวงดีก็จะเก่งกว่าสาย Rage เยอะเลยนะครับประมาณนี้สำหรับ rune นะครับแต่ข้างหลังก็คือเหมือนกันคือ Spirit Dragon Claw นะครับข้างหน้าเปลี่ยนได้เลย Awake เอ่อ Rage Rampage นะครับเปลี่ยนได้เต็มที่มาดูในส่วนสุดท้ายครับในส่วนของพลังแฝงคนถามมาเยอะมากนะครับพี่ใช้อะไรเหรอครับพี่นะครับสำหรับเอรันดอร์เนี่ยผมบอกแล้วนะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะต้นเกมนะครับเดี๋ยวลดตัวให้ตัวเล็กก่อนเป็นฮีโร่ที่โคตรพ่อโคตรแม่แห่งความต้นเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นสายนี้นะครับเร่งเร่งต้นเกมถ้าโดนฆ่ากดเกิดมาสู้ต่อลุยต่อลุยต่อเอรันดอร์หลังสิบสองนาทีจะเริ่มกากพอสิบห้านาทีเริ่มไก่นะครับยี่สิบนาทีทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนนะครับหลังยี่สิบนาทีนี่เอรันดอร์ไม่ต้องพูดถึงแล้วต่อให้เป็นเอรันดอร์ระดับประเทศก็เถอะเจอตัวโง่ๆที่เป็น carry ยิงดอกเดียวหายพุ่งเข้าไปจะพุ่งเข้าไปจะตียอนยอนยิงขึ้นฟ้าลูดแบบปิ้วตายครับเอรันดอร์ late game กากครับเพราะงั้นเราอย่าให้ไปถึง late game จบไวๆนะครับสำหรับเอรันดอร์เพราะงั้นเซตที่ผมแนะนำจะเป็นเซตนี้นะครับหรือว่าเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นแข็งนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นแข็งนะครับสำหรับอันนี้หรือว่านะครับอ่ะหรือว่าอ่ะหรือเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็น Curse of Death ยิงสามทีระเบิดก็จะเร่งต้นเกมแต่คุณต้องรักษาชีวิตตัวเองดีๆนะผมไม่ชอบอันนี้เพราะผมตายบ่อยนะครับผมก็เลยใช้เป็นตายเกิดนะครับผมเรียกตีแล้วผมตายบ่อยนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก่อนจะเข้าไปดูในเกม หลายคนงงทำไมเป็น Shadow Blade นะครับ อธิบายง่ายๆ Shadow Blade เนี่ยทุกครั้งที่เราใช้สกิลเคลื่อนที่วิบวับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะได้โบนัส damage กายภาพเพิ่มขึ้นมาต่อเลเวลที่อัพนะครับแล้วก็บวกโบนัส Attack Damage ด้วยนะครับมันจะทำให้เพิ่มทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทเพราะพื้นฐานเอรันดอร์เนี่ยเวลาตีเวลาเอรันดอร์ตีเนี่ยจะเห็นคีเวทคีกายภาพใช่ปะคีเวทจะแรงตาม เอ้ยเขาเรียกว่าเวทเนี่ยจะแรงตาม damage กายภาพของมันนะครับแต่การที่เราออกไอเทมเวทจะไม่ช่วยให้เอรันดอร์มันตีติดเวทแรงขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เลยออกเป็นอันนี้นะครับมันจะแรงกว่าไอไฟโง่ๆอันนี้นะครับ แล้วก็อีกพลังแฝงหนึ่งที่คนถามมาเป็นพลังแฝงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าไปดูในเกมแล้วนะครับ อ่าเป็นพลังแฝงสุดท้ายแล้วสำหรับพลังแฝงเซตนี้ครับ พลังแฝง Forest Wanderer นะครับหรือว่าพลังแฝงผีเสื้อนั่นเองนะครับสำหรับพลังแฝงนี้ใช้ดีไหมสำหรับผมก็มองว่าก็ดีนะนะครับถ้าจะใช้ก็ก็ดีนะนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรก็ไม่ไม่ขัดอะไรนะก็โอเคครับก็เป็น แทงค์ขึ้นมานิดนึงนะครับ late game ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาพันหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ไอ้นี่มานะครับต้นเกมก็ยิงติด slow อะไรเขาก็ว่าไปนะครับแต่ผมไม่ชอบมันดูไม่สุดอ่ะผมชอบ damage มากกว่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับก็พูดกินเวลาไปโคตรเยอะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญใครไม่กดติดตามใจร้ายใจดำมากๆใจร้ายโว้ยโอเคไปดูในคลิปต่อเลยนะครับทุกคนขอบคุณครับอย่าลืมไปดูในคลิปด้วยนะฮะยังมีคลิปต่อนะครับไม่ได้มาแนะนำแค่ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับไปดูกันครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเอรันดอร์ยังไงนะครับให้เกิดเร็วให้ตังเร็วนะครับให้ฟาร์มเร็วให้เข้า fight นะครับเอาเป็นง่ายๆอ่ะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเอรันดอร์เลยแล้วกันนะครับเห็นคนไปดูใน stream บอกว่าพี่ทำคลิปสอนหน่อยซึ่งจริงๆเอรันดอร์เนี่ยผมทำคลิปสอนโคตรบ่อยเลยนะครับอ่ะมาอย่างแรกเลยนะครับสำหรับสกิลที่อัพนำตอนเวลหนึ่งนะครับสำหรับผมนะผมอัพสกิลหนึ่งนำเพราะว่าอ่า passive ของตัวเอรันดอร์เนี่ยคือทุกครั้งที่ใช้สกิลนะครับการโจมตีถัดไปจะเป็นการโจมตีสองครั้งเสมอนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาใช้สกิลพุ่งไปปุ๊บตีกับสกิลปุ๊บตีเนี่ยสกิลหนึ่งมันก็จะได้เขาเรียกว่าได้ความเร็วในการโจมตีนะครับได้ฮิตที่มันมากขึ้นที่ไม่ใช้สกิลสองเนี่ยเพราะว่าเวลาเรากดสกิลสองเนี่ยตัวละครเอรันดอร์จะหมุนหลังแบบหล่อเท่วิบหนึ่งแล้วก็มันทำให้เราตีไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเล่นเอรันดอร์แล้วรู้สึกว่าอยากกดสกิลสองแล้วยิงต่อเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเอรันดอร์เวลากดสกิลสองเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ยิงไม่ได้ประมาณแบบเกือบหนึ่งวิเลยนะประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับเพราะงั้นเวลาไล่ล่าอะไรเงี้ยถ้าเราคิดว่าแบบเรายิงธรรมดาแล้วเขาตายอ่ะนะครับถ้าเรายิงธรรมดาแล้วเขาตายนะเรายิงธรรมดาไปเลยเราอย่าแบบกดสกิลสองแล้วยิงธรรมดาเพราะมันจะยิงไม่ออกครับแล้วมันจะเสียจังหวะนะครับอันนี้คือเทคนิคแรกเลยนะครับคือถ้าจะฆ่าแล้วคิดว่าสกิลสองยังไงก็ฆ่าไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกดนะครับกดตีธรรมดาจะคุ้มกว่านะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยผมตอนแรกเอา buff แดงเสร็จใช่ป่ะเวลาเล่นเอรันดอร์พยายามมอง minimap บ่อยๆนะครับว่าใน map เนี่ยเขาทำอะไรบ้างแบบเกมเนี้ยนะครับคือเขาลาก buff ฟ้าเขาออกมาแปลว่าพอเราตี buff แดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากลับมาเนี่ย buff ฟ้ามันก็ยังยังอยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปป่วนได้นะครับ สำหรับ combo เอรันดอร์นะครับอย่างที่เห็นนะครับคือผมอ่ะจะใช้ combo เอรันดอร์เขาเรียกว่ายังไงเดีย คือ combo การจัด skill การจ่าย skill ของมันอ่ะแล้วแต่จังหวะนะครับคือมันแล้วแต่จังหวะว่าเราจะหลบไปตอนไหนเราจะเข้าตอนไหนเราจะหนีตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่มีอะไรที่แบบค่อนข้างจะตายตัวมันจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะมันจะแบบโอเคจังหวะนี้เราควรใช้ skill สองหลบจังหวะนี้ควร skill หนึ่งหลบจังหวะนี้ควรนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ combo อีกอย่างหนึ่งของเอรันดอร์เนี่ยคือ combo การเคลื่อนที่นะครับถ้าศัตรูอยู่ไกลมากๆแล้วเราอยากเคลื่อนที่ตามไปเร็วๆเนี่ยแนะนำให้เปิด ulti ปุ๊บ รอ ulti สัก ศูนย์จุดห้า วิให้ผีเสื้อมันบินออกไปก่อนพอผีเสื้อบินออกไปปุ๊บเราค่อยกด ulti ตามไปเหยียบตามผีเสื้อนะครับแล้วก็กด skill สองทิ้งไว้นะครับแล้วกด skill หนึ่งพุ่งแล้ววิ่งตามเขาไปยิงนะครับที่ให้กด skill สองไว้เนี่ยเพราะว่าระยะเวลา skill สองเนี่ยมันจะทำให้ผีเสื้ออยู่นานกว่าระยะเวลา skill หนึ่งนะครับเวลาเราปล่อย skill สองเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกครั้งที่เอรันดอร์ปล่อยหรือว่ากด skill อะไรต่างๆเนี่ยให้มันผีเสื้อออกมาวิบวับอยู่ข้างหลังให้เป็นผีเสื้อสีเหลืองอะนะครับตัวของเอรันดอร์นอกจากจะตีเป็นสองฮิตแล้วเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดหนึ่งด้วยนะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าหลายครั้งที่ผมเปิด skill สองแล้วก็กด skill หนึ่งเพื่อวิ่งเนี่ยมันไม่ได้กดไปเพื่อความหล่อเท่เท่านั้นนะมันกดไปเพื่อให้ตัวละครเราวิ่งเร็วด้วยนั่นเองนะครับ <coughs> จังหวะเข้าบวกเข้า fight อะไรเงี้ยบางทีบางจังหวะบาง combo อะเรากด skill สองทิ้งไปก่อนตอนแรกแล้วสมมุติเจอศัตรูปุ๊บกระโดดตาม skill สองไปปุ๊บยิงเขาหนึ่งทีปุ๊บเปิด ulti นะครับแล้วก็ยิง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 กระโดดตาม ulti ยิงยิงยิงกด skill หนึ่งยิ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 งกับ skill หนึ่งยิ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 งอะไรประมาณนี้ combo ของมันจริง combo ไม่มีอะไรมากเลยก็กดไปตาม skill พุ่งไปหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วกลับ skill แล้วก็ตีหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเร่ง damage ได้ดีมากๆนะครับสำหรับเอรันดอร์เห็นมีคนถามกันเยอะอยู่เหมือนกันว่าทำไมเอรันดอร์ถึงไม่ออกเป็นเจาะเกราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นเจาะเกราะนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าตัวละครของเอรันดอร์เนี่ยมันจะเก่งนะครับมันจะเก่งกับตัวละครแบบตอนต้นเกมนะครับมันเป็นฮีโร่ต้นเกมเพราะต้นเกมจะเก่งมากๆเดินฟาร์มเดิน track wave creep อะไรเงี้ยมันจะเก่งมากแต่ที่มันอ่อนเนี่ยนะครับมันจะอ่อนถ้าแบบไป late game แล้วอีกฝ่ายเขามีเกราะกันเยอะๆนะครับตัวละครเราจะยิงไม่ค่อยเข้าแล้วต่อให้เราออกจากเกราะเนี่ยนะครับต่อให้เราออกจากเกราะมันก็จะไม่คุ้มนะครับจังหวะเมื่อกี้ผมพลาดไปเนาะต่อให้เราออกจากเกราะเนี่ยมันก็จะเจาะเกราะแค่เจาะเกราะกายภาพถูกป่ะแต่ว่าการโจมตีของเอรันดอร์ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีสีม่วงกับสีแดงนะครับอธิบายง่ายๆสีม่วงเนี่ยคือ damage เวทนะครับส่วนสีแดงเนี่ยคือ damage กายภาพนะครับการที่เราเนี่ยยิงเป็น damage เวทแล้วก็กายภาพแล้วไปออกเจาะเกราะกายภาพเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เจาะเกราะเวทแล้วก็จะยิงเบาอยู่นั่นแหละนะครับ <coughs> จังหวะเข้า fight ถ้าแนะนำว่าเราอยากยิงแล้วอยากกด skill สองไปด้วยทำยังไงนะครับคือเราต้องกดยิงปกติก่อนแล้วกด skill สองแล้วมันจะแบบมีเสี้ยวเวลาของการฮิตอะนะครับมันเหมือนการ cancel animation อะยิงปุ๊บกด skill สองแบบเนี้ยที่ผมยิงอะยิงปุ๊บกด skill สองมันจะ cancel animation นิดนึงให้แบบ เราเราก็ยังตีไม่ออกนะแต่ว่าจังหวะที่เราตีไม่ออกอะคือเราโจมตีไปแล้วไงนะครับมันไม่มีตัวไหนที่แบบยิง damage ออกมารัวๆหรอกนะครับยกเว้นคาเฟนี่ <laughs> นะครับยกเว้นคาเฟนี่ก็สำหรับคนที่อยากจบ damage เร็วๆนะยิงปุ๊บกด skill สองถ้าเขาตายก็คือตายนะครับแต่ถ้าไม่ตายก็จะเสียโอกาสไปอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็วิธีการเล่นเอรันดอร์เวทได้เวทครับ ตัวละครเป็นตัวละครต้นเกมที่เก่งมากๆนะครับ ใครฟังไม่ทันย้อนไปฟังได้นะนะครับ <laughs> ใครฟังไม่ทันย้อนไปฟังได้นะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะ การอธิบายบางครั้งอาจจะพูดผิดบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับ พยายามเข้าไปเข้าไปฟาร์ม หาตังค์อ่ะ หาตังค์เป็นหลักเลยวิธีการเล่นเอรันดอร์นะครับ ฟาร์มสามกองแท็กกลาง ฟาร์มสามกอง แท็กกลาง เอามังกรเล็กอะไรเงี้ยนะครับ ก็สังเกตว่าเวลาผมเดินฟาร์มเดินเล่นเนี่ยนะครับ ผมจะค่อนข้างที่จะหาตังค์เป็นหลักนะครับ ทุกที่ที่ผมไปจะต้องมีตังค์ ไม่มีตังค์ก็ต้องมีศพแหละ <laughs> นะครับ ไม่มีตังค์ก็ต้องมีศพ แล้วก็การออกของเหมือนกันนะครับ สำหรับเอรันดอร์ถ้าเจอตัวละครเวทเยอะๆ หรือว่า stun เยอะๆนะครับ ให้เปลี่ยนจากรองเท้าตีเร็วเป็นรองเท้ากันซีซีทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ถ้าเจอตัวเวทสองตัวขึ้นไป เช่นเจอเพนนะครับ หรือว่าเจอตัว mage อะไรสักตัวเนี่ย ให้ออกชิ้นที่สามหรือชิ้นที่สี่เนี่ย ให้ออกเป็นทรอยได้เลยนะครับ ถ้าชิ้นที่สามเป็นทรอยก็อาจจะดูแบบรีบไปเนาะ เอาชิ้นที่สี่เป็นทรอยก็ได้นะครับ มันจะทำให้กันเวทเยอะมากๆนะครับ แล้วทำให้ตัวละครของอีกทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่าเราได้ เพราะว่าถ้าเป็นตัวละคร mage สองแล้วเจอทรอยตั้งแต่ชิ้นที่สี่แล้วเป็นทรอยที่ออกมาเร็วๆด้วยความเร็วในการฟาร์มเอรันดอร์แล้วด้วยเนี่ย เรียกได้ง่ายๆว่าแบบทำอะไรเราไม่ได้เลย แล้วเกมนี้เรามีตีมี่ด้วยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเป็นทีม damage เวทสองตัวขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าเละครับ เพราะว่าตัวมันจะตีเราไม่เข้านะครับ ตัวเราทรอยเนี่ย ข้อดีคือจะกันเวทใช่ป่ะ แล้วไอ้เกาะเวทของมันเนี่ยเพิ่มตามเลเวลป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเพิ่มตามเลเวลเนี่ยตัวละครเอรันดอร์ตัวละครที่เวลสิบห้าไวที่สุดในเกม ผมกล้าพูดคำนี้เลย เพราะตัวละครมันฟาร์มไวนะครับ เคลียร์ creep ไว เติมเกมไวนะครับ ไวกว่าเฟนิกซ์อีก เฟนิกซ์อะเคลียร์ creep ไวจริง แต่ว่าไม่ได้เดินไวขนาดเอรันดอร์ เพราะงั้นเนี่ยเวลเฟนิกซ์ถ้าวัดความเร็วในการฟาร์มจริงๆ จะไม่เท่าเอรันดอร์ เอรันดอร์จะฟาร์มไวที่สุดในเกมนะครับ เป็นตัวละครฮีโร่ที่ฟาร์มไวที่สุดในเกมแล้วถ้าเกิดเนี่ยมันจะหล่อเท่วิบวับที่สุดในเกมเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในจังหวะเนี้ย จะสังเกตว่าผมแม่งยิงยับเลยนะครับ ที่ยิงยับเนี่ยเพราะว่าตัวละครเราอะของนำดูสิครับ ดูเวล เวลผมสิบสามนะครับ เวลอลิสเมื่อกี้เวลเจ็ดแล้วเพิ่งอัพเป็นแปดนะครับ แล้วอันนี้คือป่าเขานะ ป่าเขาเพิ่งเวลสิบครับ คือแบบแม่งบ้าไปแล้วอะ <laughs> นะครับ บ้าไปแล้วเอรันดอร์ตอนเนี้ย mega kill แล้ว mega kill อีก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเอรันดอร์คือกดดันต้นเกมให้เยอะนะครับทำได้ทำนะครับ ส่วนการ combo อยู่ที่จังหวะเลยครับ ผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่า จังหวะนี้คุณควรใช้แบบนี้นะ จังหวะนี้ควรใช้แบบนี้คือบางจังหวะมันเป็นสถานการณ์เดียวกันเลย แต่ฮีโร่ทีมเขาอะเป็นคนละตัวถูกป่ะ เช่นเกมเนี้ย stun มันไม่เยอะนะครับ stun มันไม่จัด ผมเล่นยังไงก็ได้ ผมจะวิบวับเข้าไปโชว์หล่อเท่ยังไงก็ได้ แต่ถ้าเราเจอ stun เยอะๆก็ออกเป็นกันซีซีแล้วก็อย่าเข้าไปในจังหวะเสี่ยงๆ เพราะว่าเอรันดอร์เนี่ยตอนเลเวลสิบห้านะครับ เอรันดอร์ตอนเลเวลสิบห้าเนี่ยเลือดของเราจะประมาณแค่ หกพันหกร้อย ประมาณนั้นนะครับ หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ไม่น่าเกิน ถ้าไม่ใส่รูเลือดหรือไม่ใส่ของเลือดเลยนะครับ ก็ เกราะก็น้อยนะครับ เรียกได้ว่าบางเฉียบนะครับ บางเป็น บางเป็นมิลเลยนะครับ บางเป็นทิชชู่เปียกน้ำเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราจะเล่นนะครับ ก็พยายามเข้าไปแบบ safe safe เนาะ แล้วก็เอรันดอร์เวลาตีพยายามใช้ skill หนึ่งตี Dark Slayer ใช้ skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งกับ skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งใช้ skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งกด ulti เอ้ยกดกับ skill หนึ่งตีหนึ่งครั้งไม่ต้องใช้ skill สองเพราะ skill สองเห็นว่าเวลาหมุนตัวผมบอกแล้วว่าโคตรเสียเวลาในการโจมตีปกตินะครับเพราะงั้นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับ skill สองเอาไว้ last shot หรือเอาไว้วิบวับก็พอนะครับสำหรับ skill สองนะ คือตัวเรากดดันต้นเกมเก่งตอนหนึ่งนาทีถึงสิบสองนาทีนะครับเก่งตอนถึงสิบสองนาทีอ่ะพอสิบสองนาทีปุ๊บตัวเราเริ่มอ่อนแล้วนะครับตัวละครเราจะทำอะไรใครก็ไม่ค่อยได้เลยนะหลังจากสิบสองนาทีนะครับ พอสิบห้านาทีเท่านั้นแหละผมบอกเลยว่าตัวละครของเราค่อนข้างที่จะไร้ค่าพอสมควรเลยนะครับถ้าไม่เจอกับพวกฮีโร่ที่เป็น assassin บางๆนะครับแล้วก็ตัวละครที่เอรันดอร์ชนะก็จะเป็นพวก ตัวละครที่ไม่มี stun ตายตัว stun ตายตัวคืออะไร stun ตายตัวคือพวกเวเลสพวกแวนนะครับพวกดาซี่ที่จับแบบตายตัวอะไรพวกเนี้ยหรือว่าทอนที่แบบเนี่ยยิง stun แบบตายตัวไอ้พวกเนี้ยนะครับแบบล็อกเป้าอ่ะเอรันดอร์จะไม่ค่อยชอบแต่เอรันดอร์จะชอบพวกตัวละครที่ต่อสู้โง่ๆโดยใช้สัญชาตญาณเช่นอะไรต่อสู้โง่ๆโดยใช้สัญชาตญาณก็จะเป็นไฮยาเตะนะครับไฮยาเตะฟลอเรนติโนนะครับเซเนสเทียหรือแม้กระทั่งซาต้าเอรันดอร์ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเจอมันนะเพราะตัวละครมัน stun เนี่ยไม่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับหรือว่านาคอสอะไรพวกเนี้ยด้วงอะไรพวกเนี้ย stun ไม่เป็นที่เป็นทางผมชอบไม่มี stun อะไรเงี้ยมันสู้ได้แต่ถ้าเจอ stun เข้ามาเมื่อไหร่ก็ ทำใจนิดนึงนะครับเพราะตัวละครเราอาจจะสู้เขายากนะครับถ้าเขาเอา stun มานะ <coughs> ก็ถ้าจะแก้ทางเอรันดอร์จริงๆนะผมแนะนำมูลาดครับมูลาดหรือไม่ก็นาคอสเก่งๆนะครับย้ำต้องเป็นนาคอสเก่งๆนะมูลาดนาคอสหรือว่าแวร์หรือว่าวีล่านะครับจำพวกฮีโร่ที่ stun เก่งๆเนาะก็คิกซี่อะไรพวกเนี้ยนะครับ stun แล้วมี damage สามารถจบได้ในจังหวะเดียวเอรันดอร์ที่ประมาทแล้วไม่ออกทอยเนี่ยจะโดนแบบชุดเดียวก็หายนะครับเช่นเจอวีล่านะครับวีล่าเวลสิบสองเอรันดอร์เวลสิบห้านะครับวีล่ามากับอลิสนะครับแบบเนี้ยเราก็มีโอกาสที่จะตายประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทีมเขามี stun พุ่งเข้าไปกำลังยิงเลยเขา stun ใส่ตายนะครับอารมณ์ประมาณนี้มันจะสู้อะไรค่อนข้างจะยากนะครับ คือเอรันดอร์เป็นตัวละครที่ผมต้องพูดไงเดี๋ยวมันใช้จังหวะในการเล่นมันใช้ประสบการณ์ในการเล่นมันใช้การมองแบบมันใช้ทุกอย่างเลยในการเล่นตัวละครตัวนี้แล้วก็ตัวละครบางด้วยนะครับเพราะงั้นใครอยากเล่นก็ผมแนะนำประมาณนี้นะครับใครอยากเล่นลองเอาไปเล่นดูลองเอาไปหัดหลบ skill ดูนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเอรันดอร์อย่างแรกเลยคุณต้องรู้ skill ของทุกตัวละครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของคุณนะครับเพื่อที่จะหลบได้หรือว่าเพื่อที่จะเข้าไปได้แล้วก็เพื่อความมั่นใจในการจ่าย skill ในแต่ละครั้งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะเกี่ยวกับทฤษฎีของเอรันดอร์นะครับที่เหลือก็ต้องลองเอาไปเล่นกันดูนะครับว่าเล่นยังไงได้บ้างนะครับออก skill ไงจ่ายไงเข้าไงออกยังไงนะครับลองเอาไปเล่นดูนะผมสอนตรงไหนยังไม่เข้าใจนะครับยังมีตรงไหนขาดอยู่ก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เหมือนเดิมนะครับแต่เนี่ยตอน late game เนี่ยผมก็ขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นมุรามาสะนะครับเพื่อที่จะเร่งการเจาะเกราะนะครับแล้วก็เร่ง damage นะเอรันดอร์ damage เวทจะออกมาจาก damage กายภาพนี่แหละครับแต่ว่าการที่เราออกเป็นเจาะเกราะกายภาพเนี่ยมันก็ไม่เจาะเกราะเวทต่อให้ damage กายภาพออกเป็น damage เวทแต่เจาะเกราะมันไม่ได้ไปช่วยเจาะให้นะครับเข้าใจตรงกันเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็เอรันดอร์ไม่จำเป็นต้องออกเจาะเวทนะคือออกไปก็ไม่คุ้มเพราะว่า damage เวทที่เพิ่มมามันจะไม่มาเพิ่มใน damage ของมันงงไหมนะครับ คือ damage กายภาพสำคัญกับ damage เวทเอาง่ายๆแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับมันเป็นเผ่าเอลฟ์เผ่าเอลฟ์ในเกมนี้มันจะยิงติดคิได้นะ ยิงคิได้นะครับ เช่นเทวนาถนะครับเอรันดอร์อะไรเงี้ยแล้วก็คีล่านะครับจะสังเกตว่าคีล่าตีเป็นทั้งกายภาพแล้วก็ตีเวทนะนะครับ ที่อ่านมาเขาบอกเป็น Dark Elf จำใช่ปะวะน่าจะใช่แหละคีล่า ulti ของเราผลักได้นะจังหวะผลักมันก็เหมือนเป็น mini stun ไปในตัวครับ พยายามใช้ skill วิบวับไปไล่ฆ่าเขาอืม ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเดี๋ยวไงวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามนะครับไปพักแล้วบ๊าย